สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของโลกลูกหนัง ทั้งนักเตะระดับตำนานดาว รุ่งอนาคตไกล และเรื่องราวเบื้องหลังที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Francesco Pio Esposito หรือที่แฟนบอลอิตาลีเรียกกันว่า เด็กชายผู้ถูกกำหนดให้กลายเป็นกองหน้าคนต่อไปของอิตาลี เขาคือกองหน้ารุ่นใหม่ของ Inter Milan ที่เพิ่งอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่กลับสร้างชื่อในลีกอิตาลีได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยรูปร่างสูงใหญ่ถึง 1 เมตร 91 ความแข็งแกร่งแบบศูนย์หน้าแท้ๆ และสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ทำให้เขาถูกจับตามองว่าอาจเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ที่ทีมชาติอิตาลีเฝ้ารอมานาน หลายคนอาจเคยได้ยินนามสกุลเอสโปซิโตมาบ้าง ใช่ค่ะ เขาเป็นน้องชายของเซบาสเตียโน เอสโปซิโต และซาวาโต เอสโปซิโต ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพเช่นเดียวกัน แต่ในขณะที่พี่ๆของเขาเคยมีทั้งช่วงพีคและช่วงที่ต้องต่อสู้กับความกดดัน ฟรานเซสโกกลับค่อยๆเดินเส้นทางของตัวเอง ด้วยความมั่นคงความทุ่มเท และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อคำเปรียบเทียบจากใคร ในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมดาวรุ่งวัย 20 ปีคนนี้ ถึงถูกมองว่าเป็นอนาคตของอิตาลี ตั้งแต่ก้าวแรกในอะคาเดมี่ของ Inter Milan ไปจนถึงการแจ้งเกิดกับสปีเซีย และการกลับมาสวมเสื้อทีมชุดใหญ่ของงูใหญ่ได้สำเร็จ เรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ความพยายามและศรัทธาในฟุตบอล หากคุณพร้อมแล้ว มาตามติดเส้นทางของเจ้าหนูที่ถูกเรียกว่า The New Italian Striker คนต่อไปกันเลยค่ะ